โทรมาสั่งก็ได้นะครับ ไม่จัดเลยครับ เพราะเดี๋ยวคนจะเดินเบียดกัน เขาเว้นระยะห่างทำตามคน
ได้รับไปป่ะ ออเดอร์
ยังไม่ลงเลย
ตัวได้รับเลย
ได้ครับได้
ไอ้นี่นอกงานแล้วนะ
ช่องสาม ช่องสามแล้วห้องสี่อีกสาม
มาซื้อไก่ร้านนี้ประจำไหมครับ
ครับผม
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็อร่อยครับซื้อทุกวันเลย
มาทีต้องมาเข้าแถวรอใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่เข้าแถวนี่ไม่ได้กินแน่นอน
ใช่ครับคนจะมาต่อแถวเยอะมากเลย
ขายแค่ชั่วโมงกว่าๆก็หมดแล้วใช่ไหม
ครับใช่ครับต้องรีบมา
ต้องรีบมาเลยนะมาเข้าแถวรอใช่ไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างครับเศรษฐกิจการขายไก่ครับ
ก็ลูกค้าเยอะหนาแน่นเลย
ครับผม
ก็วันหนึ่งก็ขายอยู่ประมาณ120 โล
120 โลครับ
ครับผม
แล้ว ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็บ่ายโมงถึงบ่ายสอง
บ่ายสองนะ
อาจจะบ่ายสองครึ่ง
ส่วนมากจะเป็นลูกค้าแนวไหนครับ
ขาประจำ
ขาประจำนะ
ครับ
วันหนึ่งยอดเราตกไหมครับช่วงนี้ ยอดเราตกไหมครับตอนนี้
ไม่ตกครับไม่มีแต่ไม่พอ
มีไม่พอเนาะทำมาอะไรก็หมดใช่ไหมครับ
ครับไม่พอขาย
แล้วข้าวเหนียวนี่ใช้1 กิโลครับวันต่อวันครับ
น่าจะ30 โลนะ
30 โลเนาะหมดเกลี้ยงวันงั้นนะครับ ผมทำไมถึงลูกค้าถึงชอบกินร้านเนี้ยครับ
คงจะดู น้ำมันคงจะ เปลี่ยนบ่อย